ก็รู้แค่งวดเดียวเท่านั้นเพราะว่าเขามาตลอดเนาะ
หลุดงวดเดียว
เลขแม่ครัวบ่ถือเห็นบ่เลขผีบ้าบ่บ่บังๆไปตัวที่ตัวเดียว
แต่ว่าเลขติดเลขวิ่งยังเขาอยู่ได้วิ่งเจ็ด
อ่าเลขวิ่งยังเขาเลยของแม่ครัว
เออเขาอยู่เลขวิ่งบ่หลุดดอกเลขวิ่งนั่น
อ่า ก็ให้วิ่งเจ็ด
บัดนี้ บัดนี้แม่ครัวได้ไปบัดนี้
ว่า อันเลขวิ่งบ่
ครับทั้งวิ่งทั้งจับคู่หั่นล่ะ
โอ้ยครูก็บ่ทันมั่นใจปานใดเนาะ
เอาบ่มั่นใจกับเพื่อเป็นแนวทางให้
แต่ว่าอันเลขวิ่งนั่นได้อยู่ค่ะเลขวิ่งนั่น
ครับเพื่อเป็นแนวทางให้ FC จักน้อยหนึงนะครับผมเนาะ
ค่ะ เลขวิ่งได้ตัวเก่าเด้อมาเจ็ดกับแปดเด้อค่ะ
เอาแม่ครัวเขียนแหน่ตัวหนังสืองาม
เลขตัวเก่า
โอ้ยเขียนบ่งามเว้ยอย่าให้เขียนเถอะเขียนเอาโลดแอดเขียนเอาโลด
ครับผมงวดประจำที่สิบหกเนาะแม่ครัวเนาะสิบหกก
ค่ะ แม่น
ค
แม่ครัวก็เหยียบตาย
อืม
เหยียบเอาตัวบ่รอด
ครับผมจะประตูว่ารอด
แม่นค่ะ
ได้ได้หลายมันได้หันงวดหนึ่ง
โอ้ได้หน่อยๆได้ปนได้1500เหลือหักขึ้นแล้วเหลือ1500
สิบห้าร้อยแสนห้าแล้วบ่บ่แสนห้า
เหลือ10 บ่ล่ะ
บ่
แม่ครัวเข้าตัวรองเนาะ
พอ
บ่บ่บอกพี่น้องแล้วย้านบ่ถึงเนาะก็มั่นใจว่าแปดมันผันบ่มาแปดมันผันมาเจ็ดซะ
ครับผม
ค่ะ
เอาเลขวิ่งของแม่ข้อบัดนี้วิ่ง
เจ็ดกับแปดตัวเก่าค่ะเจ็ดแปด
วิ่งวิ่งบนล่างแล้วบ่แม่
เจ็ดกับแปด
ค่ะ
วิ่งบนล่าง
วิ่งบนล่างรถเนาะ
วิ่งบนล่างเลย มาแน่นอนหนึ่งตัว
วิ่งบนล่าง
ค่ะ
เจ็ดกับแปดบ่ก่อน
โอ้ให้แล้วที่นี่
อ่าเลขวิ่ง
เอาละดิ
ครับเอาเลยเด้บัดนี้เอาอีหลี
เออ
เอ้า
เด้บัดนี้
อย่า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 ให้เน้นถอจักสิจับตัวใดให้ให้เบิ่งซะก่อน
เนี่ยเอาเอา เอาไปโค้งสุดท้ายก่อนเนาะ
เนาะมันสิมันสิผิดแหม
โค้งสุดท้าย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นบ่เมื่อกี้นี่มันผิดเนาะ
บ่
โค้งสุดท้าย
เฮาจับตัว
ผิดบ่ผิด
เขาเน้นอีกเนาะแม่เนาะ
วิ่งผิด
บ่ผิดบ่ผิดบ่ผิด
บ่ผิดได้เจ็ดกับแปดงวดมันหนึ่งอะ
บ่ผิดแต่ว่าเฮาจับแปดได้ผิด
ครับ
คันเฮาจับเจ็ดนี่บ่พลาดมีแค่หนึ่งเจ็ดกับหกเจ็ด
อืม
ครับผม
FC
ค่ะ
งวดก่อนคุณได้เบิ่งได้ติดตามพ่อแต้มก็ได้เห็นเนาะครับเนาะเลขเมครัวมันส้นกับของพ่อแต้ม
ค่ะ
อ่ะงวดนี้ได้เนาะ
งวดนี้งวดนี้ก็ส้นกันอีกครับเจ็ดกับแปด
ครับผม
แต่ว่าเจ็ดกับแปดนี่
มานำกันบ่
บ่มานำกันครับ ตัดไปได้เลย
บ่บ่มาบ่
บ่มาครับบ่มา
เจ็ดกับแปดนี่มาตัวหนึ่งมันวะ
แนนครับมาตัวหนึ่ง
ครับมาตัวหนึ่งส่วนจับคู่เลยกับมาคู่หนึ่งมันวะมันมาทั้งล่างทั้งบน
อืม
บ่บ่มาตัวเดียว
มาตัวเดียว
ครับ
อ่ะตัวเดียวกันแน่
มาตัวนั้นล่ะเซียน เรียกให้แม่ครัวนะแม่ครัวเรียกบ่ถึงได้เหี่ยวนี่
พอแต้มฟันหนึ่งแปดตัวเดียวเลยครับงวดนี้
เออ เอาแสดง
อ่า
โอ้
ว่าเข้ากันคือเก่า
โอ้เข้ากันนี่เก่าหนึ่ง
เข้ากันคือเก่าเนาะ
เพราะว่า
แม่น
แม่ครัวเนาะ
แม่น
เออเรียกผมก็ได้เจ็ดกับแปดด้วยกัน
คันมันออก 18แสดงว่าเฮาได้บอกบุญพี่น้อง
ครับ
ครับผมบอกบุญพี่น้องเนาะ
อืม
แม่น
เพราะว่าพี่น้อง
แต่ว่าบางหันก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ จับผิด จับวิ่งวิ่งตัวผิดอีหลี
ว่าจะได้ว่าจะได้แจกขึ้นบ่แม่นเนาะมื้อหนึ่งเนาะ
คันวิ่ง บ่ว่าสิได้วันแม่ครัวสิได้แกกเงินบ่ได้แกกมีแต่แอดสิได้มาแกกแม่ครัวบัด
อ่าครับผม
โอ้ลองลองซิเบิ่งนะพี่น้องอย่าเอาหลายเด้อ
ครับเอาตัวละ
บัดหามันนั่นบัดหามันบ่เข้าหามันเข้าก็ถือว่าได้บอกบุญกันเนาะซื้อลองไว้ละ5บาท10บาทเนาะค่ะเนาะ
ครับผม ครับผม
จ้าแล้วมีแม่ครัวก็มีแนวฝากซ้ำนี่ล่ะค่ะบ่มีอิหยังหลายดอก
ครับขอให้มาแห้งๆอย่างนี้เนาะครับเนาะ
จ้าขอให้เฮงๆรวยๆสุขุสุขคนมันหมานเด้อพี่น้อง
แต่ว่าเลขเมียครัวนี่เพิ่นเข้าทุกงวดแล้วครับ แต่ว่าจับคู่นี่ ที่งวดที่ผ่านมาจับคู่บ่ถูกเนาะครับเนาะ
งวดตะลุดงวดเดียว
เลขวิ่งนี่เข้าตลอด
อืม เด็กวิ่งนี่บ่หลุด
บ่หลุด
อืม แต่ว่าจับคู่บ่เข้า
งวดเมื่อกี้นี่ครับ
คันคันมักวิ่งเอาไปวิ่งเลย
ซื่อ
ครับผม
ครับ
บนล่าง
อืม
เรียกเอาตัววิ่ง
อืม
คันผู้ใดเงินหลายก็วิ่งทั้งสองตัวไปเลย
ครับ
ครับผม
ว่ามันบ่เคยหลุดจักเที่ยละ10 16งวด
สิบหกงวด
สิบหกงวดไม่เคยหลุดทักงวดเนาะ
ครับ
แม่นบ่บ่หลุดจักงวด
ครับผม
อืม แต่ว่า
อันนี้ อันนี้งวดที่สิบเจ็ดบ่
17ค่ะนี่
งวดที่สิบเจ็ดงวดที่แล้วงวดที่สิบหกเนาะ
แม่นค่ะ
อ่ะงวดนี้งวดที่สิบเจ็ดนะครับ ผมวิ่งบนเจ็ดกับแปดนะครับ
ค่ะ
ไก่
งวดเมื่อกี้มันดังเลยแห้ง
ยังยังบ่ทันเน้นตัวใดเนาะแม่เนาะ
18เนาะ
ค่ะ
มันก็สิมาออกงวดนี้ล่ะ
ครับผม นี่ครับ แม่ครัวคนสวย
อาเออ
พ่อปูสี่ศูนย์
ขอบคุณของแต่มีแอดผู้เดียวแหละเด้อหยังมาแม่ข้อ
ครับผม
บ่บ่สวย
สวย
ขอบคุณครับแม่ครัวครับผมขอบคุณ
บ่ อืม
ค่ะขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับผม
ผมขอบคุณ
ครับเพิ่น
ขอบคุณ
ครับ
บ่สวยซื่อๆเด้อครับเพิ่นใจดีพร้อมนะครับเนาะ
ค่ะ
ครับผม
อืม
ใจดี
อ่ะ
แม่
ใจบุญ
ขอบคุณมากครับผม
ครัว ที่เพิ่
จ้า
ให้ท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้นะครับ
นมา
ผมแม่ครัวให้ต่องวดกันแล้วครับผม
มาอยากมากินให้วัดเนาะครับเนาะแม่ครัวคนสวยใจดีครับ
ต่องวดกันแล้ว
เอาเอาเอาไว้ถ้าเบิ่งถ้าผู้ใดมีเลขตัวใดดีๆเด็ดๆเนาะพี่น้องเนาะเอา
เนาะ ครับ
เอามาใส่เอามาใส่เจ๊กระเปียด
มาติด เอามา ใช่ค่ะ เอามาติดเจ็ดกับแปดเลยค่ะบ่ต้องไปจับตัวของแม่ครัวก็ได้
ครับอืม ครับแม่นอยู่ดอกเอา
คันมีเลขวิ่งตัวใดดีๆสวยๆคือว่ามันมาทุกงวดสิก็เอามาใส่ตัวนี้เลยค่ะ
ครับผมเจ็ดกับแปดนะแม่
ครับ
ค่ะ
เนาะ
บ่ต้องเอาตัวของแม่ครัวก็ได้นะ
ครับผม
อืม
เพราะว่าอันแม่ครัวอาจจะจับผิดหรือสิจับถูกเป็นบางครั้ง
ถ้าถ้ามีในใจกับตรงกับแม่ครัวก็จัดรถมันบ่
อืม
ค่ะ
ครับจัดรถครับผม
เอาจับไปเดี๋ยวที่จับคู่ให้
ครับผมอ่ะโอเคครับ
ให้เพิ่มเติม
เอาเอาเอาให้เสี้ยนแต้มจับ
เอาเอาเสี้ยนเอาเสี้ยนแต้มจับเบิ่งดูบัดนี้
สิจับให้สิตัด
บ่ตัดครับ
เออบ่ตัด
เดี๋ยววันไม่ดีจับเพิ่ม
สิเน้นให้บ่
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวให้ใครลำเนี่ยศูนย์หนึ่งสอง
ตัวมา
อันนี้งวดก่อน
ค่ะ
งวดก่อนเขาก็ได้เจ็ดกับแปด
ค่ะ ตรงกันกับแม่ครัวเนาะพอแต้มเนาะ
ครับ เดี๋ยวว่าเขามาจับหนึ่งแปดแม่นบ่ครับ
แม่นเฮาบ่จับเก็ดเนาะ
ครับครับก็อืม
เอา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 เที่ยวนี้คือบันพ่อแต้มเอาใส่กันเบิ่งดูเฮาบัดนี้เอางวดนี้ดูบัดเฮา
เอาเอางวดนี้เอางวดวันที่สิบหกนี่
อันนี้งวดที่ผ่านมาออกหนึ่งเจ็ด
ค่ะ แต่ว่าพอเตรียมซื้อ18
เหรียญหนึ่งแปด
คือกันกับแม่ครัว
งวดนี้ได้ตัวเก่าครับ FC
ตัวเก่าค่ะ นั่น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 บ่สองเกตกับ18ละบาดนี้
ก็เอามาใส่เจ็ดกับแปดนี่คือเก่า
ค่ะ ว่ายันแตกอยู่ดอกบานนี่
ครับวิเคราะห์เอาบัน FC
แม่นอยู่
ยันแตกอยู่ดอกบานนี่บ่
อืม
แม่นอยู่ครับแม่นอยู่
รอดดอก เนาะ
งวดนี้ละงวดนี้บ่รอด
แม่นแม่นแม่นเนาะแม่แม่นเนาะ
บ่รอดดอกบานนี่
งวดนี้ของแม่ครัวปู่สี่ศูนย์เฮาสิแตก
ครับ
แตกบานนี่แตก
เอา FC เบิ่งนะครับได้คันจับเต็มๆก็สองเจ็ดสองแปดแม่นบ่ครับ
ค่ะ
หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด
แม่นค่ะ
ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดนี่คือเต็มสูตร
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ของพ่อแต้มไม่จับคู่เอาบ่นี่
มาจับคู่ใส่ของแม่
เออ
ให้จับคู่เอาบ่
ครัวมัน
คือคืองวดเมื่อกี้นี่มันเข้าหนึ่งเจ็ดนี่เด้
อืม
ค่ะ
เพราะว่างวดนี้มันได้ตัวเก่าแม่นบ่ครับแม่ครัวเนาะ
แม่นค่ะ
อืมของผมก็ได้ตัวเก่าอันนี้เฮ็ดเต็มสูตร
แต่ว่า เออถ้าพูดถึงว่าคันท่านคันเฮาจับตัวสองไปใส่แปดมันก็สิเป็นสองแปดอีกเนาะ
ครับผม
อืม
อืมเพราะว่าเรียกเขามันส้นกันอยู่เรียงงวดนี้
แม่น
ครับ
ถ้าชนกันมันออกแล้วเดิ
ครับผม
เห็นบ่แต่สูตรศูนย์เจ็ดตัวหั้นยังออกใส่กันเนาะ
แม่นครับอืม ครับ
ออกใส่กันพอดีเนาะอืม
อืมนี่ล่ะ
อ่ะครับผม
ออก
อันนี้มันของพ่อแต้มเนาะครับเนาะของพ่อแต้มนี่มันสิอีกสูตรหนึ่งมันมาศูนย์กับศูนย์หนึ่งสองบ่
ศูนย์หนึ่งสองเลขติดเจ็ดแปด
เลขติด
อืม
ติดเจ็ดกับแปด
เลขเลขติด แม่น
ตรงกันกับของแม่ครัวตัวนี้
แม่นมันตรงหนึ่งกับสอง
อืม
แต่ว่ามันนี่
ให้จับใส่เอาให้จับใส่เอาบ่
แต่ของแม่ครัวมีสี่กับห้า
อันของพ่อแต้มให้จับเอาบ่
บ่เดี๋ยวเดี๋ยว
ของพ่อแต้มเพิ่นมันจับคู่
เอาเอาตัดออกไปเลยครับนี่
แม่น
ศูนย์ตัดทิม
คุณตัดถิ่มเลย
ข้อยก็วางซั่นล่ะพ่อคือแม่นผู้สิมักอยู่ก็บ่จักดอกว่า
โอ้คันศูนย์ตัดทิมกันหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด
หนึ่ง
ครับ
โอ้ส
เจ็ดมันออกแล้วเด้
หนึ่งเจ็ดมันออกกับตัด
มันก็เหลือแต่หนึ่งแปดตัว
อืม
อ่า
บัดนี้
กับสองเจ็ด
ครับ
กับสองเจ็ดตนตัวคันคันสิตัวเพิ่มก็คือแม่แค่แค่สองแปดเนาะพ่อแต้มเนาะ
กะครับก็คือคือเลขนี่มันบ่ได้เลขปักหลักเนาะครับเนาะ
แม่น
ก็ให้กลับตัวนำ FC เออคันมัก18กับ81นำ28กับ82นำเนาะครับเนาะแม่นบ่แม่ครัว
บ่เดะเลขข่อยปักแล้วดิ
โอ้ปักแล้ว
ปักหลักหน่วยบ่
บ่บ่บ่เคยอั่นบ่เคยกลับเดิพ่อ
อืม
สังเกตว่าข่อยศูนย์สองศูนย์เจ็ดบ่
ครับ
สิบเจ็ดก็คือตรงเห็นบ่เนาะ
เออเออ
อืมครับครับ
พ่อเพชรเนาะ
แม่นอยู่
เลขข่อยสิบ่ใครกลับนอกจากงวดนี้บุ
แม่นอยู่ครับ โอ้
เลขสังเจ้าสังเกตเลขข่อยบ่ข่อยสิบ่
ครับแม่นบ่ได้กลับ
แม่นเลขข่อยสิบ่ใครกลับเด้
แม่นแม่นดอกแม่นอยู่อืม ครับ
นอกจากมันสิอั่นมากลับงวดนี้บุเฮาบ่เห็นเนาะ
ก็นั่นล่ะ
พูดแล้ววันที่16กรกฎาคมเขาจังสิเห็นบาดนี้
สี่โมงเลยที่ครับ
เออ สังเกตว่าข่อยปล่อยออกไปข่อยเลขข่อยสิบ่ใครกลับเด้
อืมเอาตรงๆแล้วเนาะครับเนาะ
อืม
แม่นว่าหัน 17ก็บ่กลับ
แสดงว่าตรงๆเนาะ
ตรงๆเลยครับ
เดะล่ะ
อ๋อสิบเจ็ดกับบริกลับมา
แม่นแต่ว่างวดนี้บุ
ครับ อันนี้มันก็เป็นไปได้เนาะครับเนาะ
เป็นไปได้ซุอย่างคือว่าล่ะเนาะ
เออแม่นครับ
แม่นเป็นได้ซุอย่าง
สองเจ็ดสี่เจ็ดหนึ่งแปด
อืม
แม่น
ห้าแปดเอาบ่ต้องกลับเนาะครับเนาะ มั่นใจบ่ต้องกลับ เพราะว่าเลขแม่ครัวเพิ่นบ่เคยออกตัวกลับเนาะครับเนาะเข้าตรงๆเข้าตรงๆเนาะ
ถ้ามันออกตัวกลับก็แสดงว่า แม่น
มันออกตัวกลับถือว่าผิด
นี่นี่คือพอเตรียมมาเอานี่งวดที่สามกับแม่ครัวเนาะครับเนาะบ่ทันพลาดจักงวด งวดเมื่อกี้นี่ก็ถือว่า
จับหลักผิด
จับหลักผิดซื่อๆ
เราจับแปดคันเราจับเจ็ดมันก็
ครับที่จริงกันจับจับเต็มๆมันสิมีหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดพร้อมแม่นบ่ครับ
ค่ะ
เฮาไปมั่นใจตัวแปดตัวเดียว
เลขเลขติดเจ็ดสิมีแค่หนึ่งเจ็ดกับสิบกับกับหกเจ็ดเมื่อกี้นี่
หกหกกับเจ็ดนั่นผมว่ามันบ่มานำกันอยู่แล้ว
เออแต่ว่าแม่ครัวจับไว้
ครับ ครับ
แต่ว่าข่อยเบิ่งบ่เป็นดอกว่าสูตรมานำกันบ่มานำกันแต่ว่าแม่ครัวจับได้คือว่าหนึ่งเจ็ดกับหกเจ็ด
อืม ครับ ครับงวดนี้ก็ตัดไปเลยเลยเจ็ดกับแปดนี่ เอาซุ่มนี่นะครับนี่ซุ่มจับจับคู่นี่
อืม
FC ก็เบิ่งเนี่ยเอานี่นะครับเรื่องงวดที่สิมาเนี่ยมันได้เลขตัวเก่าเนาะครับเนาะครับ แต่ว่าแนวโน้มของเลขพอเตรียมเบิ่งแล้วก็งามครับงามอยู่
สี่กับห้านี่เป็นตาบ่มาเนาะพอแต้มเจ้าบ่มักเนาะของเจ้าเนาะ
ครับ ฮะ
มันบ่มีของเจ้าเนาะแต่ว่าตัวตัว
สี่กับห้าบ่
แม่น
สี่กับห้านี่มันมันมีอยู่ของผมนะแต่ว่ามันไปติดเลขล่าง
บ่ บ่
ครับ
เออก็ซั้นคู่นี้บัดห่าเกิดมันมาล่างมันก็สิมาออกคู่นี้
เออ บ่มันจะเป็นตัวใหม่
บ่
ครับ
เพราะว่าเลขเพิ่นเพิ่นสิมาแต่บนนะ
โอ้พอเตรียมนี่โอ้ปั่นเจ้าของไป
อืมเลขสูตรนี้มิมาแตะบน
อยู่ในกองสลากเด้
ของของพ่อแต้มมีแต่บน แต่ว่าของข้อยมันเป็นบนล่างนะ
ครับ
ของพ่อแต้ม
แคปหน้าจอยเบิ่งนะครับเด้อ FC นี่
ของเพิ่นเพิ่นสิเป็นแต่บน แต่ว่าของข้อยมันได้ตัวเดียวกัน แต่ว่าบัด
ครับ
ของข้อยมันเป็นบนล่างได้จั่งซี้นะ
เอาภาษา
ครับผม
เอาครูแม่เราบอก
ภาษากิตัดบ่
บ่บ่บ่ตัดบ่ตัดบ่
บ่ตัดบ่
ตัดไหมพ่อ
เอาเอาเอามาตัดมาตัดมาตัดเอาภาษาตัด
ตัดบ่ได้ ล่างหรือบนล่ะนะ
บนล่าง
เป็นได้
เต้
เอาเอา
บนล่าง
โอ้
ภาษาตัดเท่านั้นน่ะดินเสือแดง
โอ้ยบ่ยบ่ตัดบ่ได้ตัดมันได้หยัง
บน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  ที่ได้แม่ครัวจับคู่ก็มีสองเจ็ดสี่
คือเลขสี่คู่ตัดบ่เป็นบ่ได้
ได้แต่ว่าบ่ตัด
เจ็ดหนึ่งแปดห้าแปดนะครับเนาะ
มีแต่เน้นมันตัวนั้น
แต่ว่ามันมาเข้ากับเลขพอแต้มแม่นบ่ครับงวดที่ผ่านมาเข้าสี่เจ็ด
เอาคันเน้นเอาเน้นภาษาเน้นตัวใด นั่นนั่นเป็นสอแดงอะน่ะ
งวดนี้ก็
เอาเอาให้ภาษาเน้น
หนึ่งกับสองเอามาใส่เจ็ดกับแปด
เดี๋ยวให้เพิ่นนั่นก่อน
เออโอ้ยบัง
นะครับเนาะ อย่ามาตัดอย่ามาตัด
เอาบ่ตัดบ่ได้ตัดบ่
บ่เพิ่นเน้นเพิ่นเน้นเพิ่นเน้น
โอ้
ได้ตัด
บ่บ่มันตัดที่เน้น
เน้นบ่ โอ้
เน้นหา
โอ
ตัวแท้ตัวแท้
แปดนะภาษากันน่ะ
้ภาษาก็
ตัวแท้
บ่ตัดบ่ตัด
ภาษาก็เน้นของแท้น่ะ
ภาษาเน้นหา
คันออกห้า
ห้าแปด
แปดน่ะ
แปดนี่
เออ
อื
ถือวัด
ม
บ่ตัด
โอ้ภาษาเน้นหาแปด
เอ่อ